โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า เอามาใส่เอาเลย
เออยังมาทันใส่
เอาผักขะแยงกันล่างมากระเซ้า นี่นี่จ้ะได้ประมาณนี้อ้วนมาเบิ่ง
ผู้รับเหมาจิบไวน์ค่ะเราขาวเพิ่นกินไม่เป็นเนาะเพราะว่าเพิ่นแบบกินไวน์ประจำหลังเลิกงานก็คือแบบต้องมีประจ
มือละแก้วกันอะเรื่องเรื่องงาน
เปิดเปิด
ำราศีเราจับเลยเดี๋ยวนี้เนาะแบบจับแก้วไวน์มันดูแบบ มันดูเหมือนผู้ดีฝรั่งเศส
มีไวน์ลองคอ
เออ
นี่หรอวะ
ขลุ่นก้อนเออเออ
สองเซนแล้วเนาะ ผมอ่ะ
ผู้รับเหมาค่ะ
ผู้รับเหมานะคะ จะยังให้ออกต่างจังหวัดคนบอกจากพยาโควิดคนที่หอดลูกหอดเมีย ก็รับเหมาข้างนอก หอดลูกเมียมันอะ
อืม
เป็นอะไรแสบท้องเจ้า
ฝาด
กินจังไดก็บ่แสบมันอะ กินจังไดก็บ่แสบมันอะ
เออ แซ่บนะ
เราวิสกี้ขาวกับอันเนี้ยอย่างแสบกว่ากัน
มันก็ต่างกัน
อันนี้ก็แซ่บอยู่แต่มันโมแห้งทำวิสกี้ขาว
หมายถึงกลิ่นเลยอ่ะ
ทั้งกินทั้งรสชาติและรสชาติ
แล้วจะมักตัวไหน จะมักตัวไหน
ได้หมดถ้ามี
วันนี้เราจะพาทุกคนไปแคมปิ้งนะคะ
ได้หมดถ้ามี
ไปตกปลาค่ะ
ไปแล้วบอก
ตกปลาที่
ได้แล้วบอกเบ็ด
ฮะ
เบ็ดได้แล้วบอก
ย่างอยู่ไหน เพื่อนเจ้า
สั่งมา
กล้วยด่างของช่างเลิศเด้อก
ล้วยด่างของช่างเลิศเพิ่นขายห้าพันได้นี่จ้ะ นี่ค่ะ วัดศิลักเอาไปมกส้มอยู่นี่จังหน่อยนี่ตรงนี้
ปลาส้ม
เป็นจะแซ่บ ไอเลิศ ไอเลิศปกติ ปกติส้ม ส้มสิบบาทมันบอกห่อนี่ห้าพันก็ได้ขายเอาห่อ
ไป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 พูดแล้วมองไปน้อง
ตรงนี้ โป้ถู พี่น้องจ๋า พี่ว่าอย่างให้ฟังให้เลขากับซี อี โอไปเอาถ่านมา สิเผาปลาสิเผาปลาเมื่อทองเลยวะ
กูเมื่อย
ไปค่ะไปขุดขี้กระเดือนอยู่ไหน
เฮ้ยนายมันทำหน่ามองแรง
ไปก่อนเด้อค่ะเด้อเจอกันที่โน่นนะ
จ้าให้เดินไปเนาะตากล้องเดินไปนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ
เออเออเออ ยกล้อเลย
ก็มาถึง หนาแล้วนะคะ เอฟในหน้าเกิบนี่นะที่เมื่อไปใส่อยู่ฝรั่งเศสเป็นกันหนาว สั่งให้หน่อยนะมักแห้ง
นี่อุ่มจองสีชมพูจะเอาสียังจะส้มสีส้มอ่ะ
สีส้มสีส้มจักบาทสองห้าเก้าบาท
ร้อยเก้าสิบ
โอ้พอซื้อเอฟให้หน่อยเด้ออยากได้เห็ด
ร้อยเก้าสิบหรือสองร้อยสามสิบเนี่ยประมาณนี้แหละ
เพราะว่าสิไปหาเห็ดเห็ดเริ่มสีออกแล้วเด้อจ้ะเด้อ
โอเคค่ะ
โป้ความบอลนี่
ว้าวเสื้อเฮา
ไปค่ะ
ค่ะอยากเขียนกระดาษเออเขียนไม่ใช่เขียนอาหารกระดาษเศษให้น้องเลย
วันนี้มีคุณแม่นะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะหน่อย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
สวัสดีค่ะ คนสวย
แม่พูดไม่เพราะเนี่ย
พูดไม่เพราะก็น่ารัก เอวาสวัสดีค่ะหน่อยลลิสา วันนี้เรามาทำอะไรคะ มาซิดเบ็ด
มันจิ๊ดแบด
มาซิดเบ็ดเหรอคะ ไปค่ะ แม่แม่เป็นคนเลี้ยงจะลูกเป็นคนตกนะคะ
ใช่ค่ะ
เออตกดุดุมากับมูคือกัน มากับบุกี้
มากับทรงผมเกาหลีนะคะ ทรงผมหยิกหยองหยอง
ปลาใหญ่แหละฮะ
ผู้อยู่เฉยๆไม่เป็นห้านาทีสิบนาทีก็คือทำเวียกหมดเลย ลูกนี้บ่มีภายใดเราจ้าคน
ไม่พูดนะคะ
ขี้
น่ารักนะคะ
ป้ายลืมเอาหมวกมาดำระเบือ
เราบอกหันจับมือกันไหม
จับมือกัน แล้วหนูจะข้ามตรงนี้ได้ไหมล่ะระวังเสียบคอนะเกดจะล่มเลย ถึงชีวิตเลยอยากกินแกงหน่อไม้ชอบมากที่สุด แกงหน่อไม้ ไปค่ะ บ่อส่วนตัวนะคะ อุ้ยอุ้ยลาลิสาล้ม
อืมเกี่ยงกันใส่คือกระเรือนมัน
โอ้ยมันคาวอ่ะเขาต้องไปล้างสบู่
มือหันใหญ่ใส่ให้มือหันใหญ่เป็นคนใส่ให้เป็น
เอาผักขะแยงกันล่างมากระเซ้า
เด็กออกสามแปดซื้อหนึ่งแปด
เด็กอ่านบ่บ่อ่านน้ำลึกเอวาบอกแล้วนะสี่สามนะ
บอกสี่สาม
ฮะ
เย้
จะสโอ้ยเจ็บ
นี่วันนี้จังถือเห็นปะ
อืมว่าเมื่อเช้านี้หนึ่งได้
ห้ามบอกห้ามบอกงอน
เพราะว่ามันเป็นบ้านไรขีนะอายนะมันบ่มีตัวสื่อก็เลยซื้อหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดไปบ่ไปฮอด
มาได้ที่นายบ่
อืม
เมื่อคืนเอ้ยเมื่อคืนเราฝันเรามีคนมาเห็ดเฮือน
ทับเฮือนอาย
นาน
มาบอกนะอุ้ม
แม่นบูบอกนะอุ้ม
บ่บอกนะอาย
ใส่เพียงกระเดือนนะฮิว
เขาบอกนะอุ้ม
บ่ใส่
วางไว้บ่หรือว่าเสียบไว้อ่านเราบอก
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยไงหลัง
มาแล้วพี่น้อง
ปลาซิวตอดของเพิ่นแล้วจ้ะเพิ่นก็บอกว่ามาแล้ว
เย้
ได้แล้วแล้ว
ปลาเค็ง
อันนี้
ปลานิน
ไปนิดน้อย
เอา
เอาสำคัญนะพอดีเผา
พอดีหวานเนาะเอามาแย่ง
หวานจ้วยจ้วย
เย่
เออ อยู่ตรงนั้นดูนะดูนะ นี่ค่ะทุกคนเคพีพีหมาน
ไอ้เกตลงเบอร์แม่เรียบร้อย มาค่ะโบมา
ครั้งที่สองค่ะ เลขมาถือว่าเป็นย่าง อย่างน้อยเราก็มีปลากิน
อืม เอาวางไว้
เร็ว
เอา
ลองเลย
เอาคู่ก็ได้คู่โตที่เอาเอามาเลยนะเนาะ
อยู่ใส่อาหารอาหารอยู่ใส่
มันออกเลขเก้าแล้ววะ แล้ววะ งวดที่แล้วเจ็ดสองแล้ววะ
แปดสามบ่แม่นบ่สามแปด
แปดสองเจ็ดสอง ว้า
ว้าวปลาใหญ่
วปลาคือหมาแท้คนมานะคะ
โอเคพีพีหมาน ตัวใหญ่
เออเอวามาอยู่กับป้านี่เร็วจะได้ปลาเร็วๆมานี่เร็ว นี่ค่ะทุกคนจ้ะ ได้เลย
ได้ไอ้กะไอ้
เฮ้
ได้เราบอกว่าเอาใส่บัวก็ได้
โอเคมาเกตนี่ค่ะทุกคน
ทิวทิวระวังถึกเบ็ดเด้อ
เอามาใส่เอาเลย
อยากไปรอด
เออยังมาทันใส่
ฮะนี่นะ
ตัวที่สองได้กินเผาปลาอีหลี เลขไม่ถูกไม่เป็นไรอย่างน้อยเรามีอาหาร ซื้อไม่ได้เคยซื้อหลายได้ละสิบสามบาทจะทารุ่นลอตเตอรี่กับใบสองใบ โป้น้ำ
หลายบทหรือน้อยบท
อืมแดด เขาแพ้แดดเขาเป็น
เอาหลายๆนี่ค่ะใหญ่แล้วตัวนี้
เขาเป็นแวมไพร์
เข้ามา เข้าพายกับแม่ของซื้อให้
หนึ่งตัว สองตัวจ้า ชิวชิว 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 หนึ่งสอง
เรียบร้อย
ให้ด้วยเขาลงแป๊บเดียวเขาก็ได้
นี่นะคะ
เขาต้องเอาปลาตัวเก่าเขาต้องเอาขี้กระเดือนออกจากตัวเก่า
มันเริ่มดึงแล้วนะคะทุกคน ไปแล้ว ได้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  อุ้ย อุ้ย เหมือนเอวาเลยน้อยมันนี่ก็ปล่อยเดี๋ยวจะเดี๋ยวเอาแต่ใหญ่ๆเนาะ เพิ่นอิ่ม คือสิพอกินสองตัวหนึ่งคือเอาเนาะ
อย่างได้ซื้ออีกอยู่
อืม สี่โมงแรงห้าโมงแรงหกโมงแรงมันก็สี่โมงแล้วมั้ง มาแล้วบ่บ่บ่ บ่บ่
ช่วยของเขามาเลย
หน่อยลงเรื่อยๆแท้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โคตรง่าย
อยู่อย่าเฮ็ด ชิวอยากลองชิ
นายระวังแม่น้ำจับไปมัน
ว้าว
เอาขึ้นเร็วขึ้นเลย ไม่มีไฟกายจับ โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า
คุณ แอทแทกมาบัง เค พี พี ได้ปลาใหญ่
เห็นบอกแล้วยังให้เอกเอ็นเรือ
นี่ค่ะทุกคน ใหญ่มากมาที่ใหญ่มาก ดูสั่งแล้วมั้ง ใครสิกล่าวออกแบบนี้
เขาบุกล้าได้บุกล้าจับปลาดุกเขายาเนียง อุ้ยยานมันปลาตีน
คิดก่อนเห็นจะได้ปะ เอาไปผัดเผ็ดนะคะทุกคน เห็นไหม
ผัดยี่ใส่
ยังไหน
อุ้ยนะไอ้จำไปนะไอ้ไปแล้ว
โอ้ไป ยังไหน
จมมันไว้นะ
เอาเอาเป็ดเอาเนาะ
เดี๋ยวจะให้กระเจ้าออก
บอกใหญ่มาก ไม่นี่แหละ
วางไว้อยู่พื้นนะมันเข้าไปได้หรอก
ได้
หินบ่บอกแล้ว
และนี่นะในนี่ของ เค พี พี หมดเลยได้นี่นะเนาะ
อืม
ปัวยังบ่ได้นะคะ เกิดมาหมาโอเคต่อกันเลยค่ะอ้วนอ้วนได้ปลาอะไร
ปลานิน
ว้าวหมานแต่ว่าบอกอ้วน แกะเอาออกอ้วน
โอ้ย โว้วโว้ว มันดีแรงอยู่ โอ้ปลามันแข็งเลยวะ
ได้บอไว้ไว้
เรียบร้อย
มาไหนจับโชว์หน่อยอ้วน โอ้โหเขาไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ย
บอกแล้วที่เขาเอาตัวน้อยก่อนนะอายนะ
เออละ อย่าคุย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 
เอา
หมานะคะ คนหมานะคะ
ได้อีกตัวตัวใหญ่
นี่ไม่ต้องจะมาอีกแล้วที่เดือนหมดพอดี
ใส่เดือนหมดแล้ว
ใช่อุ้ย
ปิ้งวันนี้ถ่ายเกต
เดี๋ยวพี่น้องจ๋าแบบนี้นี่จ้ะแต่ประมาณนี้อ้วนมาเบิ่ง เขานาแอนเอาไปแล้วเนาะ ก็ตัวน้อยๆนี่ก็สิไปต้มยำให้คุณพ่อกินนะคะ
ต้มยำ
กันตอนปิ้งย่างนะคะ ไปค่ะ
เพื่อ
เผาเสร็จยังคะแผนกเผา หาแต่ดังไฟเหรอ ลาลิสา
ลาลิสา
ลาลิสาโอ้ยปลาดุกตัวใหญ่มาก
รอเล็กย่างแป๊บนะคะ
โอ้ได้เยอะมากเลยพี่น้องเจ้าเบิ่งนี่
แม่หนูอยากเล่น
แม่อะไรนะ
คนกาป้าไอทำไมเป็นอย่างนั้น
สวยไหม มันเป็นแบบไหน มันเป็นแบบไหนพูดสิ
เป็นแบบเจ้าหญิง
มันมันเป็นแบบเจ้าหญิงเหรอ ก็ป้าอาอยากเป็น เอลิซ่าไง ไม่ใช่เจ้าหญิงเลยนะ ลิซ่า เหมือนไหม เหมือนไหม
ลิซ่าไม่ทำอย่างนี้ลิซ่ามาเอาลง
ก็ไปก็เอาลงไง
เอาขึ้น
เอาเกินที่ไหนล่ะ ไปก็เอาลงไงลูก ตอนนี้ก็รอ
นี่เอา ลง
รอไฟอยู่นะคะ แบตหมดบ่
รอเล็กปิ้ง
รอเล็กปิ้งเข้าไปแบว
ไปแอนนาวา Channel
ตอนนี้เราก็ใส่เกลือนะคะ ทุกคนจ๋าสำหรับคลิปกินไปตามดูในช่อง
พี่แอนนาวา Channel นะคะทุกคน
เอวาช่องอะไรนะ
ช่องอะไรบอกป้าอายสิ
แอน
แอนอะไร
แอนชา
บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่นะคะ
บ๊ายบายค่ะ